สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนูมิ้นท์มะนาวโซดาค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยสดชื่นด้วยค่ะ เป็นเมนูที่คลายร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ ก็ขอฝากเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ จะทำทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เลยค่ะ อันดับแรกก็เตรียมแก้วมาเลย เป็นแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟเลยนะคะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เลยค่ะ เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ผสมใส่แก้วเลย แล้วก็จะใช้เป็นไซรัปมิ้นท์ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไซรัปมิ้นท์ของ Long Beach ค่ะ ใครจะใช้เป็นไซรัปมิ้นท์ยี่ห้ออื่นได้หมดเลยนะคะ และสำหรับแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็จะใส่ไซรัปมิ้นท์ไปที่ 40 ml ค่ะ ความหวานก็ปรับได้ตามความชอบได้เลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มได้เลยค่ะ เราจะใช้ความหวานจากตัวไซรัปมิ้นท์เลย จะไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่ไซรัปมิ้นท์ไปที่ 60 ml ค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำมะนาวค่ะ แก้ว 16 ออนซ์จะใส่น้ำมะนาวไปที่ 20 ml ค่ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใส่น้ำมะนาวไปที่ 30 ml เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวน้ำมะนาวใครที่ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยยังไง ก็สามารถปรับลดเพิ่มได้เลยค่ะ และถ้าใครที่อยากจะใส่เกลือด้วยก็สามารถเติมเกลือลงไปนิดหน่อยได้นะคะ ต่อไปก็จะใส่เป็นน้ำโซดาค่ะ ซึ่งจะใส่ลงไปก่อนนิดหน่อยนะคะ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ลงไปเพื่อที่จะไปผสมกับตัวไซรัปไม่ให้เขาเหนียวข้นจนเกินไปค่ะ เวลาทานเราจะได้ใช้หลอดคนง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักหน่อยค่ะ พอคนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้ง2แก้วได้เลยค่ะ พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้ทั้ง2แก้วแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทในส่วนของน้ำโซดา เทใส่ให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ ทั้ง2แก้วเลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามให้ดูน่าทานขึ้น เดี๋ยวจะตกแต่งด้านบนด้วยมะนาวหั่นแว่น แล้วก็ใบโรสแมรี่สักหน่อยค่ะ หรือจะเป็นใบมิ้นท์ก็ได้นะคะ พอดีว่าวันนี้เราไม่มีใบมิ้นท์ก็เลยจะใช้เป็นใบโรสแมรี่แทนนะคะ นี่เลยค่ะ แค่นี้ก็ทำให้ดูน่าดื่มขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง2แก้วแล้วนะคะสำหรับเมนูมิ้นท์มะนาวโซดาค่ะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย อากาศร้อนๆแบบนี้รับรองเลยว่าได้เมนูนี้คลายร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ รสชาติก็จะมีความหอมมิ้นท์เปรี้ยวหวาน เย็นซ่าสดชื่นมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ